สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบพ้อกับอ้อมคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมก็ได้แตงโมแตงโมใหญ่แตงโมกรีกนะคะมาฝากพี่ฝากน้องทุกคนชิมนำกันเนาะอ้อมก็ซื้อมาอ้อมก็บ่จักดอกว่าข้างในแดงหรือยังก๊อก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 แดงไปเนาะนะคะแตงโมลูกนี่นะคะน้ำหนักอยู่ที่สิบหกกิโลกว่านะคันจำบ่ผิดนะสิบหกกิโลกว่านะอ้อมได้สั่งมึงอยู่แต่ว่าอ้อมอาจจะอาจจะเว้าถือบ่ถือกับบ่จักละลืมนะเดี๋ยวอ้อมก็สิใส่รูปภาพให้มึงเนาะค่ะว่าจักกิโลเนาะค่ะเนาะโอ้โหใหญ่คักอีหลีค่ะในโจมนี่แบกเอาเลยเนี่ยเอ้ยยกยกแทบจะบ่ขึ้นนะเอ้ยพูดอะหน่วยใหญ่คักค่ะป๊าดโถหน่วยเดียวกินได้หมดหมู่บ้านอร่อย <laughs> นี่ค่ะแตงโมซื้อมาแต่ว่าอันราคาเขาสิบ่บ่บ่แพงปานใดนะคะอันหน่วยใหญ่นี่คนบ่ค่อยอยากซื้อปานใดเด้ <laughs> มันใหญ่หลายมันเข้าตู้เย็นบ่ล้มเนาะคะคันมากก็ต้องฟ้าวผ่าฟ้าวปาดฟ้าวอันซับแล้วก็เอาไปแจกผู้นั้นผู้นี้กินน้ำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหน่วยหนึงนี่เข้าตู้เย็นบ่ได้นะคะนี่คันบ่ขนของในตู้เย็นออกหมดเนาะใหญ่คักใหญ่แน่เนาะค่ะนี่กิโลกิโลละอ่าหนึ่งยูโรกว่านะคะตัวนี้มันก็สีแพงเป็นช่วงๆอยู่ค่ะเนาะตอนนี้ซื้อมาในกิโลละหนึ่งยูโรกว่าจ้ะต่อกิโลเนาะอันนี้อ่าสิบกว่ากิโลค่ะนี่หน่วยนี่สิบกว่ากิโลเนาะเฮาสิมาผ่าแตงโมมึงนะคะว่าในนี้นะ <laughs> สิแดงหรือยังสิซื้อมาเสียเงินถิ่มหรือว่าสิได้กินเดี๋ยวเฮามาผ่าแตงโมนำกันจ้าเขามาลงมือผ่ากันเลยจ้ะผ่าไล่ขวางหรือว่าผ่าผ่าไล่ยาวเนาะเอาผ่าไล่ยาวผ่าไล่ยาวดีกว่าเนาะจะได้เมืองสวยๆเนาะโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะบาดทีนี้อีพ่ออีแม่เอ้ยจะมาใหญ่กระดอกกระเดียแท้สิพาจังใดแนวใดเนาะบาดโพดโพบักโมบักแตงโมเดี๋ยวขออนุญาตยืนนะจ๊ะเด้อมันใส่แห้งมันต้องใส่แห้งค่ะเดี๋ยวอ้อมกรีดให้มันเป็นทางก่อนดีกว่าจะได้มาถึงน่ะปานนั้นยังเบี้ยวอยู่โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ใหญ่อีหลีอีหลอ โอ้โอ้ยดังโพะโหลด นี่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 เนี่ยเอา นี่นะคะ กรอบเป็นกรอบกรอบจังไดบุอันเฮา เฮาลงมีดลงไปเฉือนอันเลยอันเปลือกเพิ่นลงไปแล้วแตกโป๊ะโหลดลงลงหัน เอาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบาดนี่ ผ้ากระบ่ตรง อุ้ยมีรุ่นนะคะมีรุ่นรุ่นรุ่นน้ำกันจ้าแดงบ่ สิได้กินบ่หมกโม่มื้อนี่ คันบ่ได้กินก็บ่ได้กินสุกก็เอาไปตำทนแล้วเนาะ เก่งใดใดแนมบ่เห็นข้างใน <laughs> ของแนมบ่เห็นเนาะ ว้าวมีรุ่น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 ค่ะมีรุ่น มีรุ่นมีรุ่น ว้าว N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  ว้าว ว้าว โอ้ ถ่ายรูปจังหน่อย โอ้โหใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่ลึกพี่ล่ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีด โอ้ยมองว่างกะ ทับมีด เฮ็ดจังได้ล่ะอยากถ่ายรูป อยากถ่ายรูป โอ้ย ยาก ยากลำบากอ๋ออ๋อ <laughs> โอ้ยอยากถ่ายรูปน้ำก็ยากเนาะ อ่ะพอละ อย่าเดืองเด้อโต๊ะก็ได้ โอเค บัดนี้นี่อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้อุ้ย เอาเอาชิ้นนี้มาฝากพี่ฝากน้อง ก่อนนะ ว้าวนี่ค่ะ คิดว่าน่าจะพ่นแดงเต็มที่อยู่ดอกเนาะแต่ว่าโอเคแล้วล่ะขัดบอก ขาวเอ็นเลนออกมาก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะอุ้ยมาเด้อค่ะมาชิมน้ำกัน อืม หวานอยู่เด้อจ้ะ อืม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวอ้อมพาแล้วอ้อมเข้าตู้เย็นบ่หมดดอกเดี๋ยวอ้อมก็สิไปอันเอาไปฝากยาน้ำจ้ะ อืม ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่ง อันกินแตงโมนี่อันบ่มักอย่างเดียวก็คือก็คือเข้าห้องน้ำดูเนาะค่ะเนาะ อืม คนน่ะ พิลึกพิลั่น โพดโพบักโมบักแตง บักแตงโม เต็มหน้าจอเลย เดี๋ยวเปียงนี้อ้อม <coughs> สิซับเปียเปียงนี้มากิน โอ้ ทุลักทุเลกับการ ซับแตงโมปาดแตงโมปึ๊บ ใหญ่หลายก็ยากเลยเนาะ หรือเจ้าของเห็ดมันยากเอง อืม อืม นี่จ้า อืม ขนาดอันยังบ่แดงอันเต็มที่นะคะนี่ยังหวานฉ่ำเลยเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแดงกว่านี้นะคะโอ้ยคือสิแบบ ฉ่ำมากกว่านี้ล่ะ อืม จำนี้ก็ถือว่าโอเคบ่ขาดทุนแล้วเนาะ ในก็มีนะคะในแต่ก็บ่ได้หลายเกินไปเนาะ อืม อืม แค่เพียงเดียวก็อิ่มแล้วจัน อืม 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 แตงโมหลุดมือเงือดหลาย มา กำลังแกะอันเมล็ดแตงโมได้หลุดมือพืชตกกลางเลย บ่เป็นหยัง มากินอีก ว่าจะเอาในมันออกอ่ะ หลุดมือเลย อืม เนื้อฉ่ำๆ อืม นี่จะในแตงโม ขูดออกก่อน กินแตงโมนี่กะสิอัน สิหกสิเฮียแน่เด้อจ้าเด้อพอฝ้าวฝ้าวกินเนาะกินโชว์ กินในเมือง กะสิบ่สุภาพจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ อืม เวลาไปสิบกว่าแล้ว ฝ้าวกินจ้าฝ้าวกิน อืม เป็นการกินโชว์ที่เลอะที่สุดตั้งแต่เคยกินมา เปียกไปหมดค่ะแถวนี้ ใส่ละผัด กระดาษทิชชู่อีกอันนึงหายไปใส่ อืมกระยาดอกเอาเปียกๆเมียกๆเอาแบบเปื้อนๆนี่ละเนาะ กินโชว์แตงโมนะคะเนาะมื้อนี้เนาะก็อาจจะกินบ่สุภาพจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อมาพาผ้าอันมาพาแตงโมใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆสู่กินเนาะค่ะเนาะ แต่ละเปียงพุ่นน่ะอุ้ยหนักอันนี้ก็จักหลายจักกิโลพุ่นนี่หนักค่ะนี่ อืม โอเคนะคะสำหรับมื้อนี้ อันขอบคุณหลายหลายเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคลิปทุกไลค์ทุกเม่นทุกการแชร์นะคะขอบคุณหลายหลายจากใจเนาะค่ะเนาะกะบ่มีหยังหลายนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาชิมแตงโมกรีกหน่วยบักใหญ่แล้วนะคะก็ อือหือเอื้อมเลยทันทีขอโทษขออภัยนะอิ่มหลาย เดี๋ยวอ้อมขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ แซ่บจ้ะอันแตงโมกรีกเนี่ยหน่วยบ้องใหญ่ซื้อมาต้องกินหลายๆคนนะคะคันมีอยู่ผู้เดียวนี่บ่คุ้มค่ะต้องซื้อแบบเป็นเปียงมากนะคะอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็สิ มีการอัน พาเป็นเปียงเปียงไว้อยู่จ้ะอันนี้อ้อมอยากจะอ่าเอามาเป็นหน่วยใหญ่ให้พี่ให้น้องได้ชมกันเนาะค่ะเนาะอ้อมก็เลยซื้อมาเดี๋ยวอ้อมก็สิแบ่งไปอันเฮือนอันย่านำนะคะแบ่งกันกินเนาะก็สั่นกินบ่หมดเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะทุกการรับชมอ่ารับชมคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะว่าอ้อมๆสิพาพี่พาน้องมาชมมาเที่ยวยังนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ว้าว